ねずこちゃん。
กระผมนะฮะเป็ดซึโกะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มสกินกันครับมาร่วมแช่งกันได้ครับคิดว่าผมจะโดนเท่าไหร่หมดแผง สี่พัน สองพัน หมื่นหนึ่งจะบ้าเหรอ เฮ้ยผมเห็นกล่องกลางมันสั่นปั๊บ ปุ๊บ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 ชึบ หืม ปึ๊บปึ๊บชึบ นี่ไงมาแล้ว
どうしたって消せない夢も。
สีจังวะมึงเซาซีอะไรวะ
ก็ก็โทรหาไม่ได้หรอ
มึงจะโทรมาอวดเหี้ยอะไรครับมึงอวดกูตัดสายมึงนี้ละ
ไอ้เหี้ย แม่ หมับให้เล่นหน่อยไอ้หนู เล่นหน่อยเล่นหน่อยอุ้ยเดี๋ยวโหความบัสอะเนาะโหบัสมึงแม่งบัสจังวะ เกือบไป เอาล่ะเรากำลังขึ้นไปครับเราขี่ใส่อุ้ยไม่โดน ขี่หัวไม่โดน damage เราจะหายไปเยอะนะครับแต่ว่าเพื่อนเราเยอะอยู่นะครับ ผมจะกดวิ่งตรงครับ ทางนี้คือทางเส้นตรง แต่ว่าตัวนี้แล้วกันอุ้ยโดดมันหนีเราจึ๊บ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 อ่าเรียบร้อยโอเค หนูมาแล้วพี่ไปไหน หนูมาแล้วพี่พี่ไปไหนจ๊ะได้ข่าวว่าพี่โหดพี่โหดอุ้ยโหดจริง มึงเกินไป อันนี้มึงเกินไป สวัสดีครับกระผมนะฮะเป็ดซึโกะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มสกินกันครับมาร่วมแช่งกันได้ครับเราต้องโดนน้อยกว่าพี่ไม้นะ สองพันเก้าร้อยหก คูปองไม้โดน สองพันเก้าร้อยหก คูปองเหรอเราต้องโดนน้อยกว่าใช่ไหมดีคิดว่าผมจะโดนเท่าไหร่หมดแผง สี่พัน สองพัน หมื่นหนึ่งจะบ้าเหรอ ตอนนี้ก็มี หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ เก้า นะครับมีซ้ายมีขวามีกลางขวาร้ายซ้ายดีเฮ้ยผมเห็นกล่องกลางมันสั่นปั๊บชึบ อ่า ซ้ายเหรอซ้ายใช่ไหมจัดไป ปึ๊บ ไม่ลายมันเพิ่งชิวๆเพิ่งเพิ่งชิวๆปึ๊บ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 ชึบ หืม ปึ๊บปึ๊บชึบ เดี๋ยวไปเอาไปเอาแต้มบุญมาแป๊บนะครับเชียร์มาแล้วเชียร์มานำโชคให้ป้าก่อนตีนแมวมันกดติดป่าวะ เฮ้ยตีนแมวกดติดอุ้ยเชียร์ ผมคิดว่านะครับเนซึโกะจะอยู่กล่องขวาครับ ไป <coughs> เอากล่องไหนซ้ายผมว่าขวากลางเหรอ บ้านะกลางแล้วกันฟึบ ปั๊บ นี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้ว
どうしたって消せない夢も。ねずこちゃん。
เราโดนไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คูปองเพียงเท่านั้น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 
แล้วโทรมาทำเหี้ยกูเล่นเกมอยู่มึงโทรมาทำไม
มีเรื่องสำคัญมีเรื่องสำคัญไอ้เหี้ย กำลังหัวร้อนกำลังหัวร้อนกำลังหัวร้อน
มึงเลยโทรมามึงก็โทรมาขิงส้นตีนเหี้ยไม่รู้คุณกินแล้วนะ สีจังวะมึงเซาสีอะไรวะ
ก็ก็โทรหาไม่ได้หรอ
มึงจะโทรมาอวดเหี้ยอะไรครับมึงอวดกูตัดสายมึงนี้ละ
ไม่อวดอวดอะไรใครเขาจะอวดอะไรวะก็ก็โทรมาถามว่าเป็นไงบ้างเพื่อนเห็นแบบเห็นแบบหัวร้อน
กูหัวร้อนเลยไม่มีไม่มีคนหัวร้อนไอ้เหี้ย
เออมึงก็พูดดีๆเดี๋ยวเราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอวะมีเรื่องอยากถามอ่ะอันนี้แบบอยากรู้จริงๆอ่ะมึงมึงโดนเท่าไหร่วะมึงโดนเท่าไหร่วะ
ตัดสายแม่งไอ้สัตว์
อ๋อ แม่งเลยตัดสายทิ้งเลย มาลุยกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ เอฟ ซี ครับพี่ ขอชนะได้ไหมถ้า เอฟ ซี เนี่ยขอชนะเหอะ อุ้ยดูท่าวิ่งดีเขาคงคิดไว้แล้วอะว่าแบบมันเหมาะอะนะครับครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า เอ้ยไอ ไอ้บ้าเอ้ย แม่งเอ้ยไอ้ย่าแย่งบูกู เกมแรกก็เอากันซะแล้วไอ้บ้าเอ้ยบัฟฟ้าลอยได้ลอยได้อะไรล่ะเนี่ยปาไม่ได้เลยเนี่ย เหมือนบัสจะลงมา บัสออฟเหรอ บัสป่าบัสป่าบัสลงมาบัสลงมา เจอแน่ หมับเข้าให้เล่นหน่อยไอ้หนู เล่นหน่อยเล่นหน่อยอุ้ยเดี๋ยวโหความบัสอะเนาะอุ้ยบัสมึงแม่งบัสจังวะ เกือบไป เราน้อยกว่าใจร้าวประมาณสักร้อยกว่าคูปองนะครับน้อยกว่าใจร้าวประมาณร้อยกว่าคูปองนะครับแต่เราก็ถือว่าเราชนะนะครับใจร้าวไม่ได้วาร์ปถาวรด้วยเราชนะเออจริงป่ะดูวาร์ปดิ เชี่ยดูวาร์ปดิ อุ้ยน่ารัก เฮ้ยแล้วกูวาร์ปกลับบ้านทำไมวะเนี่ย ทุกคนวาร์ปน่ารักมาก วาร์ปน่ารักมากน้องน้องจะกลายแบบย่อส่วนอ่ะเป็นเล็กๆอ่ะแล้วก็แบบเข้ากล่องแล้วก็แบบกล่องกลับบ้านน่ารักมากจริง ผมกด ulti มาละมา ปึ๊บ โอ้โหไม่อยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลยกด ulti ฟรีเลยกู นะครับเวทลงเวทเลสแล้วกัน จะเอาเหรอเอาได้นะมาดิเอาได้นะ เอาได้นะ อยากได้ก็มาอยากได้ก็มาอยากได้ก็มาอุ้ยมาอุ้ยเยอะเยอะโอ้โอ้หยานใจเย็นนี่น้องเองเอื้อนี่เนซึโกะเองพี่ทันจิโร่ทำไมทำอย่างนี้ ชิปหนึ่งสองสามสี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังฟันเราตายอีกเหรอ เดี๋ยวเราจะต้องหาออบจงออบเจกต์เดี๋ยวเราเอาตัวล่างดีกว่า เอาข้างล่างเดี๋ยวเราลองไปขี่ม้ากันดีกว่าทุกคน เราจะไปขี่ม้ากัน บังคับให้มัน ulti ชึบนี่ไง ulti ไปแล้ว พอมัน ulti เราก็หนีบายไว้เจอกันอุ้ยมันไล่เรา มาเดมึงมาเดเพื่อนกูเยอะมาเด จึ๊บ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  จึ๊บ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  จึ๊บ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  โอเค เมื่อกี้เห็นบูมมันขึ้นนะ เออไม่ไม่เอาละ ผมมันตีมาละ ชึบขี่หัวไปปั๊บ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 เรียบร้อยหนึ่งตัวตัวนี้ยังไง กายล่างไหม ปั๊บเรียบร้อย สุดยอดมาก โอเคครับ เอาละเรากำลังขึ้นไปครับเราขี่ใส่อุ๊ยไม่โดน ขี่หัวไม่โดน damage เราจะหายไปเยอะนะครับแต่ว่าเพื่อนเราเยอะอยู่นะครับ ผมจะกดวิ่งตรงครับ ทางนี้คือทางเส้นตรง แต่ว่าตัวนี้แล้วกันอุ๊ยโดดมันหนีเราชึบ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 นะเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเราไปหาลงหาเลือดฟาร์มก่อนดีกว่า มี ulti ถูกปะโหแต่มันเยอะว่ะ โอ้โหมันเอาเพื่อนเราหมดเลย ข้างล่างก็แพ้งานเข้าและไปเราต้องลุยแล้วล่ะ ไปกันเถอะ เนสเป็ด ขี่ปึ๊บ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 เรียบร้อย ชึบชึบชึบเดี๋ยวเราไปฆ่าน้องไฮยาเตะกัน ไปครับ มาอยู่ตรงนี้ ถึงไหมถึงฮายาไหม ฮายาหนีแล้วอะ ฮายามันหนีเก่งอะ ปั๊บชึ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 บเรียบร้อยนี่ ถ้าเรามีอาญาเราสามารถฆ่าอย่างนี้ได้นะครับ สบาย อย่าหนออย่าหนออย่าหนอนี่หลบแป๊บ ไปแป๊บหนึ่งหนีแล้วนะ บะบุย <laughs> ผิวนะเป็นตัวที่ ผิวพอสมควรนะครับชึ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 บโอเค หกห้าสี่ สาม สองหนึ่ง ปึ๊บไปแล้วปรับขี่เรียบร้อยหาย หนึ่งตัว หามุมหามุม หามุมเล่นม้าได้ไหมม้าม้า ได้ข่าวว่าโหด ตึงเหรอม้าเหรอ เนซึโกะน่ารักจังโอ้ยทำไมมันดันจังเลยวะ เฮ้ย วาร์ปกลับแป๊บ หนูมาแล้วพี่ไปไหน หนูมาแล้วพี่พี่ไปไหนจ๊ะได้ข่าวว่าพี่โหดพี่โหดอุ้ยโหดจริง สู้บัตรไม่ได้เลยบัตรมีกันเวทดาบกันเวทชิ้นเดียวด้วยนะ ดูเกินโอบัต เกิน เกินไปบัตเกินไป โอ้ย เฮีย มึงเกินไป อันนี้มึงเกินไป มึงเกินไป อะไรวะเนี่ยตัวเดียวคือมึงไม่คิดจะ skill หมดบ้างเลยเหรอ ตัวเดียวคือเหมาหมดตี้เล่นมาทั้งเกมเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> แต่ไม่ไรครับ skin สวยอุ้ยน้องน่ารักอะดูดีออกมาจากกล่อง <coughs> อุ้ยน่ารัก น่ารักเนาะแบบสดใสอ่ะคือเป็นตัวละครที่แบบว่าออกแบบมาน่ารักมากนิสัยในเกมเอ้ยนิสัยในในการ์ตูนก็น่ารักนะครับคือแบบน่ารักมากมากเลยนะครับ